ปุ๊บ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  โอ้ เอาละครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับ Gaming Experience กับเกม Roblox กับแมปมวยไร้ชื่อนะครับ นี่ เอ้ย ทำไมอีโมดมันไม่โหลดเหรอ นี่ <laughs> ท่าเต้นสุดเกรียนที่ผมได้มาจากการใช้โค้ดนะครับ ใส่โค้ดสุ่มท่าเต้นนะ เออ เอ้ย เต้นพอแล้ว พอแล้ว พอ เอ้ย พอ เออ โอเค โอเค มันก็เป็นแบบแนวต่อสู้ แล้วก็หาพลังมาสุ่ม แล้วก็มาสู้ เออ นั่นแหละ มันก็ต่อสู้แหละ เออ พูดวกไปวนมาทำไมวะเนี่ย มีใครให้กูสู้ไหมเนาะ ตรงนู้น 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 เจอแล้ว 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 นี่ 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 มา สักแมตช์หนึ่ง จริงๆ ชอบ ฟึบ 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 พลังที่ผมได้มานะ เป็นพลังจากตัวเอกของเรื่องเลยนะ อิปโป้ ต่อย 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 ต่อยแล้วไงอะ เดมซี่โล อ้าว ไม่เดมซี่โลแล้ว เราก็นำต่อยไง เอ้ย มันไม่มีถอยหลังเหรอวะ ชิบหายแล้ว มีแค่ไปข้างหน้า เหมือนกับเส้นทางของพระเอกที่ไปข้างหน้าไม่ถอยหลัง ต่อย แดด โอ้ย โอ้ย หลุดแบบดิจิตอล ต่อย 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 เดมซี่โล ไม่รู้กูทำเหี้ยอะไร เดมซี่โลทำไมอะ เอ้ย ชิป อัปเปอร์คัตไม่โดน ฟึบ ต่อย แล้วก็อัปเปอร์คัต โอ้ย โอ้ย จะตายแล้ว ไม่ไหวแล้ว ทำไมพลังตัวเอกมันกากได้ขนาดนี้ เอือก อ้าว ไม่มีวิบอกด้วย สงสัยเกมไม่โหลด โอ้ย แล้วตื่นมานี่โดนต่อยกระหน่ำเลยอะ เฮ้ย ถามจริง ตื่นมาแป๊บเดียวแม่งโดนต่อยเลยอะ ให้เวลาพักสักหน่อยไม่ได้ โอ้โห มา โอ้ย อุ้ย หมัดหนัก โอ้ย ไม้ตาย อ้าว ชี้หายแล้วครับ โดนบล็อก โอ้ย โอ้โห แพ้ไม่ต้องสืบ เอื้อ โดนโมง ต่อย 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 โป๊ะ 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 วะช่อ ดาว one two three four five นี่ มีคราวนี้ต่อย ต่อยคืน ต่อยอัปเปอร์คัต ต่อย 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 โอ้ย หมัดแต่ละหมัดมันอะไรอย่างนี้วะ เฮ้ย สเตมิน่ามันใช้ไม่ตายไม่ได้อะ ต่อย โอ้ย โอ้ โอ้ หมัดเจ็บ เก่งแต่หนีหรือไงวะ โอ้โห ชาตินี้ไม่ได้ใช้แล้ว ท่าไม้ตาย เอื้อ ดิมซิโลโคตรกาก มีเคแต่ไม่มีโอ เหี้ย สุ่มครับ ตึ๊ด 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 เงินสด 500 เราก็จะไปที่ร้านค้านะครับ เพื่อที่จะไปเปลี่ยนสไตล์ พอรู้เลยว่าอิปโปสไตล์มันค่อนข้างจะอ่อนนะ เอาพลังอะไรดี เฮ้ย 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 รีเจน เฮ้ย รีเจน เชี่ย ไอ้น้อง รีเจนมาแล้ว เราก็จะใช้โอกาสนี้ครับ ต่อยล้างแค้น ล้างแค้น ล้างแค้น ต่อย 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 ซ้ำ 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 ล้างแค้น ล้างแค้นเลย โห แล้วทำไมมันเท่แบบนี้ ต่อยซ้ำ ซ้ำไว้อีก ซ้ำไว้อีก แค่นี้แหละ พอละ อุ้ย มีใครสู้อีกไหมวะ คนนู้น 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 มาแล้ว อ้าว โอ้ ไม่นะ เราโดนตัดหน้าแล้ว เอื้อ ผมก็สู้ครับพี่ ผมอยากสู้ครับพี่ ขอร้องให้ผมสู้เถอะครับ ทำไมนะ เออ ทำไมไม่มีใครสู้ผมได้เลย มีแค่นายนะบาปิ๊บ เนี่ย แขนพี่ห้อยต้องแต่งเนี่ย ต่อยไม่แรงหรอก อุ้ย ต่อย อ้าว ต่อย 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 แล้วต่อยซ้ำ หลบแบบดิจิตอล ต่อย ต่อย ต่อยซ้ำ ยัดคอมโบ ต่อย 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 ซ้ำ และซ้ำอีก แต่มันหลบได้ คิดว่าแดนเราเฟี้ยวเหรอฮะ เออ นี่สินะ ที่เขาเรียกว่าพลังคนละระดับกันน่ะ ดาว เฮ้ย มันมีหลอดความตื่นเต้นด้วย ตื่นเต้นเว้ย อ๋อ ต่อยเข้าไป เข้าไปอีก ซื้อเลย ความตื่นเต้นเต็ม ซื้อเลย เออ ต่อยการ์ดเบรกและอัปเปอร์คัต อีกหนึ่งรอบ อุ้ย โดนไนท์ตาย อะไรวะ เล่นตัวจัด ลงไปที่ต้น ต่อย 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 เออ โดนต่อยไม่รู้ตัว ความรู้สึกนี้มันอะไรกัน อ๋อ ตืดเลย โอ้โห เดี๋ยว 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 สุดใจโดนท่าไม้ตายฮอกสักโน อ้าว ตืด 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 เป็นไง ทำซาวเอง โนตัดต่อ หมา ต่อย ต่อย เอาไม่เอาไปคัดแล้วไอ้เหี้ย หมัดหนักนี่หว่า หมัดหนักธรรมดา ต่อยไป เอ้ย เรียบร้อย รอบสุดท้ายสำหรับแกแล้ว และอัดไม่ยั้ง อัดไม่ยั้งและกดอัน ฮู้ เรียบร้อยอะ ทำมาทางฮอก ต่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฮือฮ่าฮ่า เรียบร้อย เรียบร้อย ต่อย ต่อย การ์ดเบรกและซ้ำอีกทีหนึ่ง หลบ หนึ่งหมัด และอีกหนึ่งหมัด ปิดเกม KO คราวนี้มีโอแล้ว ตืด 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 เงินสด 450 เควสมีอะไรบ้าง ก็ไม่มีอะไร ก็สนุกดีนะแบบนี้ เออ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดซับด้วย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ